เสาร์ที่ 5 ตุลาคม 2567 สวัสดีครับ อันนี้เป็นปีที่ 3 ของบ้านลุงกับป้า แล้วก็เพื่อนลุง สหายลุง สหายกวนโลกแตก ต้นไม้มันก็ ขึ้นค่อนข้างจะดีแล้วนะครับ บ้านก็ลดความร้อนลงมา แต่ก่อนก็แสงแดดเปรี้ยงเลยนะครับ ไม่มีลมเงาไม้บัง อันนี้ก็เริ่มจะมีบ้างแล้วในบริเวณรอบๆบ้านลุงก็จะปลูก ต้นไม้ยืนต้นรอบบ้านก่อนนะ แต่ต้องระวัง ไม่ให้แสงอาทิตย์เนี่ยบัง ไม่ให้ต้นไม้ไปบังแผงพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ บังก็ได้ช่วงเย็นๆ ซึ่งเราไม่ได้ต้องการใช้ไฟฟ้าแล้ว เพราะว่าแบตเตอรี่เต็ม บรรจุเต็มแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้เดี๋ยววันนี้ลุงจะพามาดูต้นไม้ใหม่ที่ลุงนำมาลงไว้ 4 ต้นนะครับ เดี๋ยวเอาต้นแรกก่อนนะครับ สักครู่ครับ นี่นะครับต้นแรกคือประดู่ป่านะครับ เนี่ยประดู่ป่า ต้นสูงเนี่ยนะ ประดู่ป่านี่จะเป็นต้นไม้ที่เขาไม่ค่อยมีกิ่งก้านสาขานะครับ ต้นสูงชะลูดขึ้นไปเลย ต่างกับประดู่บ้านประดู่บ้านนี่ก็จะมีกิ่งก้านสาขาและต้นเตี้ยกว่านะครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองนี่ก็คือต้นจันขาว ต้นนี้ได้รับเกียรติให้มาอยู่ที่หลังบ้าน อันนี้คือหลังบ้านนะครับ ไม่ใช่หน้าบ้าน นะครับ อยู่ในกลุ่มของ มะม่วงหิมพานต์กับกลุ่มสะเดา ต้นนี้หวังตั้งใจหวังว่าเมื่อโตขึ้นแล้วเนี่ยเราจะโค่นต้นสะเดาทิ้ง สะเดาต้นนี้ต้นใหญ่เนี่ย เพราะว่าสะเดาต้นใหญ่นี่อยู่ชิดบ้านมากเกินไป อยู่ชิดบ้านประมาณ2 เมตรนะครับ2 เมตร ไม่ค่อยปลอดภัย อันนี้อยู่ประมาณ3 เมตรครึ่งโอเค น่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็ธรรมชาติของจันขาวก็จะให้ จะไม่สลัดใบนะครับ ถ้าหากว่า อย่างดินพอมีความชื้นเนี่ยเขาจะอยู่ได้นาน ยกเว้นแต่ว่าหน้าแล้งจัดๆเนี่ย อาจจะสลัดใบแต่ไม่ตายนะครับ ใช้น้ำในปริมาณที่ไม่มากนักนะครับ ธรรมชาติคืออยู่ใน ป่าเบญจพรรณนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่เป็นภูเขาเป็นเนินอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่3นะครับ ต้นที่3นี่ก็จันขาว ต้นนี้สุขภาพดีไม่เหมือนกับต้นแรก ต้นแรกนะลุงบรรทุกมาจากนนทบุรี มันถูกลมกระโชกนะครับ แล้วก็แดดเผาจนใบไหม้นะครับ ต้องรอฟื้นสภาพประมาณ2 เดือน อันนี้ต้นนี้อยู่ในสแลนคุมไว้นะ แล้วก็ ไม่ได้ถูกลมมากก็เลย สดใสซาบซ่ามีชีวิตชีวากระดีกระดา ก็หวังว่าคงไม่ตาย แต่พื้นที่นี้ก็อาจจะแห้งแล้งหน่อยนะครับ ต้องคอยมารดน้ำหน่อยหรือไม่ก็วางสปริงเกอร์นะครับ เดี๋ยวไปดูต้นสุดท้ายนะครับ ต้นสุดท้อง นี่ครับต้นสุดท้ายต้นเตี้ยมากเลยนะครับ ต้นนี้จะตายไม่ตายแหล่ <laughs> มาหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่าคราวนี้ก็ลำต้นแข็งแรงนะครับรากเดินดีก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอาศัยเงาร่มของตะไคร้หอมเนี่ยบังไว้หน่อยก็จะรับแดดช่วงแรงๆก็ประมาณบ่าย ประมาณเที่ยงถึงบ่าย 3 โมงเท่านั้นเองไอ้นอกนั้นก็จะเป็นเงาของตัวบ้านนะครับเนี่ยเงาหน้าบ้านเนี่ยบังไว้นะครับก็จะช่วยได้นะครับไม่ต้องทำสแลนคุม โอเคสุดท้ายเลยเดี๋ยวไปดู รางวัลของลุงกับป้านะครับ นี่ครับ รางวัลของลุงกับป้าคือมะละกออันนี้เพาะเม็ดนะครับป้าเขา ผ่ามะละกอแล้วก็เอาเม็ดมาเพาะแล้วก็เอามาลงดินตอนนี้เป็นมะละกอน่าจะเป็นตัวเมีย ลุงก็ไม่แน่ใจนะหรือกระเทยก็ไม่แน่ใจแต่ช่างมันเถอะจะกระเทยหรือว่าจะเป็นตัวเมียมันก็มีลูกแล้วนะครับ ก็เนี่ยลูกมันเป็นอย่างนี้ลูกแรกดีใจมากๆเลย อาจจะมีลูกที่2ที่3ตามมาลูกที่2ก็ตามมานะลูกที่2เล็กๆเนี่ยนะครับมองเห็นไหมเนี่ย น่าจะมีต้นนี้น่าจะพอได้กินละนะครับนี่ต้นแรกนะ ต้นที่2ก็ เขาถูกต้นไม้ใหญ่บังถูกต้นกล้วยแล้วก็ต้นสักบัง ก็เลยไม่ค่อยโตนะครับ ก็ไม่รู้ทำยังไง เดี๋ยวสักครู่พาไปดูต้นสุดท้ายนะครับรางวัลของลุงกับป้า นี่กล้วยน้ำว้าพันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับพันธุ์เกษตร ก็จะตัดในวันพรุ่งนี้แล้วครับนะครับ เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ หลังจากที่ฟูมฟักมาเป็นเวลานานจะตายไม่ตายแหล่เพราะขาดน้ำนะครับ กว่าจะได้ลูกอย่างนี้ก็ไม่ใช่ของง่ายนะครับ จึงเข้าใจชีวิตของเกษตรกรว่าทำทุกอย่างต้องใช้ทุน ใช้ความพยายามใช้กำลังใจ บางทีมันล้มลงมาก็เสียกำลังใจ <laughs> ทำนองนี้นะครับ โอเค สุดท้ายก็นี่คือ สำนักงานเกษตรกรรมของลุงกับป้าชมรมคนแก่และการเกษตร มีแผงแสงอาทิตย์เพิ่มติดเต็มเลยนี่ที่อันนี้คือหน้าบ้านนะครับหน้าบ้าน <laughs> นะครับเมื่อกี้หลังบ้านนะโอเค ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะเหมือนกับว่าเป็น ยานอวกาศยังไงอย่างนั้นแปลกๆแปลกๆดีนะ มันจะเป็นบ้านกึ่งโรงงานนะทำไงได้นะครับ วิศวกรออกแบบก็ไม่ค่อยมีความสวยงามนะขอให้มันใช้งานได้นะครับก็ เอาแค่นั้นละซ่อมง่ายใช้งาน ง่ายนะครับ อะไรที่มันเป็นสนิมก็ ตัดปะทำใหม่แล้วก็ทาสีทับนะครับหรือก็ใช้เหล็กแกลวาไนต์ ยังไม่มีสตังค์ซื้อโครงสร้างสเตนเลสสตีลมาเปลี่ยนนะครับก็ใช้เหล็กแกลวาไนต์แทนไปก่อนสวัสดีครับ